ตื่นแล้วค่ะ ทุกวันนี้นอนยาว นอนตั้งแต่สองทุ่มทุกคน ตื่นอีกทีแปดโมงเช้า นมก็คือยัดใส่ปากให้กินเลย ยัดใส่ปากให้แล้วก็ดูด ดูดจนหมดแล้วก็ปล่อยออก เธอไม่ได้ตื่นมาเล่นกลางดึกนะทุกวันเนี้ย เกือบเป็นเกือบอาทิตย์แล้วนะเนาะพ่อ
อืม
นอนยาวตั้งแต่สองทุ่ม
เหนื่อยไปรอไปรอทั้งวันก็เลยเหนื่อย
จนถึงแปดโมงเช้าเลย พ่อกับแม่สบายเลย ไม่ต้องตื่นกลางดึกเนี่ย ให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปนะ ไม่ใช่วันนี้ <laughs> ไม่ใช่วันนี้ชมแล้ว ตอนเย็นนี่คือไม่นอนนะแซนดี้ เข้าใจไหม เข้าใจปะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจไหม ลูกหมู วันนี้ไปเที่ยวไหมแซนดี้ ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่ไหม ไม่ไปหรอก เอ้า อยู่บ้านเนาะ ไม่ให้ไปหรอก <laughs> ยังไง หืม จะเอายังไง เอา พุทโธ
นะพุทโธ เจมเมอ
<laughs>
จังเกอร์
โอ้ย
โอ้ยฝุ่นเยอะอะลูก พ่อกำลังเอาเครื่อง ปรับอะไรนะ
พอกัน
ฟอกอากาศไปล้างอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> อะไร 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 หมูเนยเล่นน้ำลายอีกแล้วฝนจะตกอะลูก ลุกไหม ลุกนั่งไหมคะ ลุกนั่งไหมคะอ่ะนั่งไหมคะอ่ะหนึ่งสองสามลุกนั่งตรงนี้ดีกว่าอือ เอาเอาเอาจะลงเอามานั่งตรงนี้กัน อ่า ที่นั่งของราชา ที่นั่งของคิง เอาเนี่ย อ่า อ้าว อะไรจ๊ะแม่ อะไรจ๊ะ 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 เออ อะไรเนี่ย ไม่ดีใจเหรอได้นั่งฮะ ไม่อยากนั่งไม่ใช่เหรอ อยากนั่งไม่ใช่เหรอเนี่ย ไหนดูชิ อยากนั่งไม่ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย นั่งฉี่นั่งฉี่แล้วจะเลือดไหลลงมาทำไมเนี่ยเอ้ยหมูน้อยนี่เฮ้ยหมูน้อยนี่เฮ้ย หมูน้อย หมูน้อย อ่าน อ่าน ตาเอ๋ตาเอ๋ อารมณ์ดีแต่เช้าเหรอเรือ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยเหรอจะหันคอไปไหนเนี่ย อารมณ์ดีแต่เช้าเลยเหรอคะ ปะ ไปเที่ยวปะ ไปไหม ไปเที่ยวไหมเออเอาลงเอาลงไปเที่ยวไหมคะไปไหม ไปไหมคะ อะไรเนี่ยเอ้ย ไปเที่ยวไหมลูก ไปเที่ยวกันเด้อ ฉันดีจะไปเที่ยวนะคะวันนี้เหรอ ไปล้ออีกแล้วเหรอลูกหนูจะไปล้ออีกแล้วเหรอคะ หนูจะไปล้ออีกแล้วเหรอ หมาน้อยหมาน้อยหมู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 น้อย โอ้หมูน้อยเอ้ยหมูน้อยเอ้ยหมูน้อยพี่พ่ออยู่พี่ ฉันดี หมู พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่ครับ พ่ออยู่นี่ครับตาเอ๋พ่ออยู่นี่ <laughs> นั่งพักนะลูกนะ นั่งพักนะครับ เดี๋ยวเอาไปอาบน้ำ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยแสนดี เอ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องบ๊ายบาย
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย